1. การแต่งกายชายชาวฝรั่งเศส ให้ความสำคัญค่อนข้างมากกับการแต่งกาย ซึ่งถือเป็นการให้เกียรติแก่คู่เจรจาทางธุรกิจดังนั้น ในการนัดหมายกับชาวฝรั่งเศส จึงควรเลือกเครื่องแต่งกายที่สุภาพแบบสากล
สุดติ่ง
ข้อ 2หอมแก้มนะครับ ส่วนมากใช้กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท หรือคนที่ไม่ได้เจอกันนาน อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีกฎตายตัวสำหรับข้อนี้ อย่างเวลาไปเที่ยวกับผับกับแฟนหรือเพื่อน ขอครั้งแรกหลังจากแนะนำให้รู้จักกันเสร็จพวกเขาก็อยากจะหอมแก้มคุณเลยก็ได้ การทักทายของประเทศฝรั่งเศสนะครับ คือข้อ 1การจับมือ เวลาที่มีเพื่อนหรือญาติสนิท แนะนำให้รู้จักคนฝรั่งเศส พอเรากล่าวคำว่า bonjour ออกไปแล้วก็อีกฝ่ายไม่ได้ยื่นแก้มให้จูบ ก็คือเราต้องเอามือจับเขานะครับ ข้อ 2การหอมแก้ม ส่วนมากใช้กับคนในครอบครัวคนสนิท หรือคนที่ไม่เจอกันมานาน อย่างไรก็ตาม ถ้ามีกฎตายตัวสำหรับข้อนี้อย่าเวลาไปเที่ยวกับแฟน หรือเจอเพื่อนๆของเขาครั้งแรก จบ
มารยาทบนโต๊ะอาหารนะครับ เมื่อมาถึงโต๊ะอาหารควรให้ผู้อาวุโสหรือสุภาพสตรีนั่งก่อน 2. ผ้าเช็ดปากไม่ควรมานำหนีบที่คอ 3. ทานน้ำซุปควรตักออกและ ทางจากช้อนข้างๆ 4. ทานเสร็จรวบรวมส้อมเก็บวางไว้ แนว 5 ชั่วโมง ดังรูปและผ้าปากเช็ดปากไว้กับแขนเก้าอี้ 5. ควรเลื่อนเก้าอี้เพื่อให้ทุกตัวชิดกับโต๊ะอย่างพอเหมาะครับ การเจรจาบนธุรกิจอาหาร ระหว่างรับประทานอาหารช่วยให้คู่เจรจาสามารถสร้างความคุ้นเคยกันได้เป็นอย่างดี โดยทั่วไปแล้วมื้ออาหารจะเหมาะกับการเจรจาธุรกิจมากที่สุดที่คือมื้อกลางวันครับ
Best not speak too loud in bus or in metro or in tram ก็คือไม่ควรที่จะพูดเสียงดัง เวลาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะนะคะ อย่างเช่น รถบัส รถ tram หรือว่า เมโทรที่ปารีสนะคะ หรือว่าบางเมืองเนี่ยเขาก็มีเมโทรเหมือนกันก็คือแบบรถไฟใต้ดิน ความจริงแล้วคนฝรั่งเศสก็ไม่ใช่เป็นคนเงียบนะคะ ถือว่าเป็น Chinese of Europe เลยก็ได้ <laughs> คือว่าเวลาฮีปาร์ตี้กันฮีจะเสียงดังมาก แต่เวลาที่เขาอยู่รวมกันแล้วเนี่ย คนที่เขามีวุฒิภาวะหน่อยเนี่ย เขาก็จะแบบ ให้ space ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีอีกกันแหละ ก็คือวัยรุ่นฮอร์โมนพลุกพล่านที่แบบเสียงดัง พูดเสียงดังในรถก็ปล่อยเขาไป เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าของประเทศ แต่ถ้าสมมติว่าเราคนไทยหรือว่าคนเอเชียที่เป็นแบบกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะแบบเสียงดังรบกวนคนอื่นเขาอะนะคะ อันที่สองสำหรับแม่ๆ all the mother who travel with kids ควรที่จะแบบcontrol ลูกนิดนึง บางทีนะคะก็คือแบบเด็กน้อยกรี๊ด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 ในรถกรี๊ดในแบบสถานที่ราชการ คือมันก็จะเป็นการรบกวนคนอื่นมาก อีคุณแม่ก็แบบว่าแชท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 กับมือถืออยู่ แต่คุณลูกนี่ก็แบบมันจะเป็นการที่แบบสร้างความรำคาญให้ผู้อื่น และถ้าเราอยู่กับในกลุ่มของคนฝรั่งเศสแล้วแบบมีเด็กที่ดื้อค่ะ naughty คนฝรั่งเศสเขาจะแบบซุบซิบแล้วก็มองดูอะไรอย่างเงี้ย what a pity แบบไม่น่ารักเลยเด็กคนนี้ อันที่สามมารยาทบนโต๊ะอาหารเวลากินข้าวนะคะ ไม่ควรที่จะแบบพอได้อาหารมาปั๊บสั่งอาหารมาแล้วก็กินเลย ควรที่จะรอให้ทุกคนได้อาหารครบก่อนแล้วค่อยกิน อย่างที่ไทยเราอ่ะความจริงอ่ะเราไม่เคยสังเกตว่าเวลาอาหารมาปั๊บเราก็กินเลยแล้วแบบคนอื่นเขาก็ไม่ได้แคร์ตรงส่วนนี้เพราะว่าเราชอบกินอาหารร้อนๆกันใช่ไหมคะแต่ที่ฝรั่งเศสเราควรที่จะรอให้ทุกคนได้อาหารกัน แล้วก็กล่าวคำว่า bon appétit bon appétit ก่อนที่จะเริ่มทานด้วยกันพร้อมกัน ที่สี่เวลาไปปาร์ตี้คุณควรที่จะไปให้ตรงเวลาค่ะ เพราะว่าคนฝรั่งเศสเช่นคนที่ปารีสเนี่ยเขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยแล้วบางทีเนี่ยเขาจะต้องแบบเปิดประตูแล้วก็ลงมารับหรือว่าบางทีก็ต้องกดกริ่งไปข้างบนแล้วเขาก็จะกดเปิดประตูให้ คิดดูถ้าเขาเชิญแขกประมาณ 10 คน ทุกคนมาแบบ late กันอ้าวคนนู้นก็มาเขากำลังทำอะไรอยู่ในครัวเขาก็ต้องมากดออดเปิดประตูให้มันแบบเสียเวลา เราควรที่จะแบบไปตรงเวลา อันที่ 5 นะคะ ควรอย่างยิ่งเวลาใครชวนไปปาร์ตี้ ไม่ควรไปมือเปล่าค่ะ อย่างน้อยควรจะหิ้วไวน์ไป1ขวด หรือมีช่อดอกไม้ไป ถ้าสมมติคิดอะไรไม่ออกว่าไวน์ขาวไวน์แดงไวน์เหนือไวน์ใต้ไวน์อะไรก็ตาม โอเค ควรจะแบบมีอะไรติดไม้ติดมือไปดอกไม้อะไรเงี้ยไปให้เจ้าบ้านเป็นการแสดงความขอบคุณที่เขาเชิญเราไปกินข้าวนะคะ อันนี้สำคัญค่ะ Say hi say hi in the party นะคะ สมมติในงานเนี่ยมีสัก10คน 20 คน พอคุณไปถึงปั๊บ โอเค หลังจากคุณ say hi กับเจ้าของปาร์ตี้เจ้าของบ้านแล้วเนี่ย คุณจะต้องไป say hi หรือว่า faire la bise นั่นแหละค่ะ บุบุถ้าไม่สนิทกันก็ shake hand ได้ หรือถ้าคุณเป็นหวัด คุณก็บอกเขาว่าคุณเป็นหวัดไม่สามารถ faire la bise ได้ คุณก็แค่shake hand ไป แต่ควรที่จะไปแนะนำตัวไป say hi ไปสวัสดีกับแขกทุกคนในงานนะคะ อันนี้คือเป็นมารยาทที่สำคัญมาก อันนี้ก็พูดถึงตอนที่แบบเราลากลับด้วยนะคะ เวลาปาร์ตี้จบจะกลับก่อนกลับหลังใครเหลือกี่คน เราก็จะต้องไปแบบบอกลาทุกคน goodbye au revoir bonne soirée กับทุกคน faire la bise อีกรอบหนึ่งโอเค bye bye ฉันกลับแล้วนะ อันนี้ถือเป็นมารยาทที่สำคัญนะคะ ควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำ อีกอย่างหนึ่งคือ คนฝรั่งเศสบางคนเนี่ยเขายังค่อนข้างที่จะถือตัว เราไม่ควรที่จะแบบpersonal อะ quick อะคือแบบไม่ควรที่จะไปสนิทสนมกับเขาแบบเร็วมาก อย่างเช่นแบบถามคำถามที่ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวกับเขาอย่างรวดเร็ว คนไทยอะนะเราก็แบบเห็นทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็จะถามคำถามที่บางทีแบบค่อนข้างที่จะแบบpersonal มากๆอะไรเงี้ยแต่ที่ฝรั่งเศสไม่ควรค่ะ คำถามพื้นๆโอเคคุณมาจากเมืองไหน คุณทำงานอะไร งานเป็นยังไงนู่นนี่นั่น แต่ไม่ควรที่จะแบบไปเสาะแสะเผือก <laughs> เรื่องครอบครัวเขามาก เพราะว่าเขาจะรู้สึกแบบอีนี้เป็นไรอะมาเผือกอะไรเรื่องกูอะไรเงี้ยมึงไม่ใช่เพื่อนกูนะ อันต่อไปนะคะ เวลาไปร้านอาหาร ไม่ควรที่จะไปบอกเขาให้เปลี่ยนเมนูนั่นนี่ไม่ใส่หัวหอม ไม่ใส่ต้นหอมอันนี้ไม่ใส่นี่นะ อันนั้นไม่ใส่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าอย่างสองอย่างเราไม่กินจริง ๆ เราถามเขาก็ได้ว่ามีอะไรบ้างฉันกินไม่ได้นะฉันแพ้ อันเนี้ยโอเค แต่อย่าแบบไม่เอาเนื้อไม่เอาเส้นไม่เอาถั่วงอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วมึงมาทำไม อันเนี้ยไม่ควรเลยนะคะ มันถือเป็นมารยาทอย่างแรง เพราะว่าเชฟฝรั่งเศสเวลาเขาทำอาหารเขาจะมีความภูมิใจในการนำเสนออาหารของเขามาก และเราไม่ควรที่จะไปเรื่องมากกับเขาว่าอันนี้ฉันไม่กินฉันไม่ใส่ใส่นี้แทนได้ไหมนู่นนี่นั่นไม่น่ารักค่ะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่ได้แบบ ลำบากอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ เราแค่ ไม่ไปรบกวนเขาไม่ล่วงล้ำเข้าไปในความเป็นส่วนตัวของเขา มันเป็นเหมือนมารยาทพื้นฐานทางสังคมที่แบบเราทุกคนควรมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าที่ฝรั่งเศสนะคะ โอเคค่ะ